ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พอดีมีลูกค้าเขาอยากได้ตัว ตัดไฟสำหรับระบบ Inverter On Grid นะครับ แต่ว่าเป็น 3 เฟสเนาะ ก็ต้องการจะปิดอินเวอร์เตอร์ขณะที่อยู่ไกลๆ ไม่ให้มันทำงานได้ก็ เดี๋ยวนี้จะมาทำให้มันเป็นตัว ใช้ Sonoff ครับ ก็คือปิดผ่านมือถือได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ขอแค่มีเน็ต แล้วที่บ้านเราอินเวอร์เตอร์อยู่ต่อเน็ตอยู่เนี่ย สามารถสั่งปิดเปิดได้ อุปกรณ์หลักๆก็จะมี Sonoff ตัวนี้วันนี้จะใช้ตัวมินินะครับ แล้วก็เป็น magnetic 3 เฟสเนาะ สำหรับตัดไฟ 3 เฟส แล้วก็เป็นพวกหลอดไฟครับ Pilot Lamp แล้วก็มีตู้ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็สายฟงสายไฟเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าทำยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานหลักๆก็จะ มาดูการทำงานกันนะ โอ้โห เนี่ยฮะก็ จะใช้ตัว Sonoff Mini เป็นตัว ตัดต่อสวิตช์ที่จะไปจ่ายตัว คอยของ Magnetic นะครับ ก็คือไฟ line neutral เข้ามาเส้นนี้เข้ามาในตัวนี้ก่อนตัว Sonoff แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะตัดในส่วนของลาย ที่จะมาป้อนให้กับคอยของ Magnetic นะครับ เนี่ยสายดำกับสายแดง2เส้นนี้จะเป็นไฟที่จะไปจ่ายให้คอยของ Magnetic แล้วก็ตัวนี้ก็ต่อทิ้งไว้เฉยนะครับเพราะว่าต้องการจะทดสอบให้ มัน เวลา Magnetic ทำงานให้มันจ่ายไฟมาที่ไฟ3หลอดนี้ แสดงสถานะอยู่หน้าตู้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราลองมา เชื่อมต่อตัว Sonoff นะครับ หลักๆอุ้ยเดี๋ยวไฟดูด หลักๆแอปก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ก็เพิ่มอุปกรณ์ เห็นไหมเอ่ย กดจับคู่ครับ เพิ่ม1อุปกรณ์ นะแล้วก็ใส่ Wi-Fi เข้าไปฮะอันนี้พอดีใช้ Wi-Fi ของ Oppo เนาะ กดตัดไป มันก็จะเชื่อมต่อเจอไหมเอ่ย เจอละ นะครับ ก็ไม่ยากฮะเราจะใช้ตัวเนี้ย คือลูกค้าเขาต้องการจะเอาไปตัดต่อ ไฟของตัว Off Grid นะครับเนี่ยอันนี้เราก็ตั้งชื่อ เอาเป็นอะไรดี on T phase T โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วตัวนี้มาแล้ว นะ เนี่ยครับ ก็สามารถสั่งได้เลยครับ ตัวนี้ติดนะแต่ว่าไฟเขาไม่ดีเดี๋ยวผมต้องเอาไปเปลี่ยน ยี่ห้อนี้ไฟไม่สว่าง เราสามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ตั้งเวลาได้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราต้องการจะ อ้าวโทษทีครับ สมมติเราต้องการจะตั้งให้เปิดปิดทุก 6 โมงเช้านะ6 โมงเช้าไปที่ตารางเวลา เนี่ยตารางเวลา กดเพิ่ม เนี่ยครับ เราต้องการจะให้เครื่องเปิดจ่ายไฟให้ on grid ตอน6 โมงเช้า นะ6 โมงเช้า เราก็ทำได้6 โมงเช้าทำซ้ำทุกวัน โอเคนะครับ แล้วก็ เพื่อทำการเปิดนะเปิดตอน6 โมงเช้ามันสามารถเลือกได้ว่าจะให้เปิดหรือปิดอันนี้เราต้องการเปิด โอเคเปิด6 โมงเช้า แล้วก็ปิดทุก6 โมงเย็นเนาะก็เพิ่มอีก ปิดตอน6 โมงเย็น ทำซ้ำทุกวัน เพื่อทำการปิด อย่างเงี้ยครับก็คือ มันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่า6 โมงเช้าเปิด นะครับ6 โมงเย็นปิดเพราะฉะนั้น magnetic ตัวเนี้ยมันก็จะมาสั่งไฟมาจ่ายคอยที่ magnetic ทุก6 โมงเช้า พอ6 โมงเย็นมันก็จะตัดไฟออกโอเคเท่านั้นเอง นะครับ นี่คือการทำงานเนาะเพราะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหา สั่งเปิดปิดได้ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมีอะไรมาทำให้ดูอีกก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะ โอเคครับผมขอบคุณครับ